สามสองอ่ะ อ๋อห่วย
เวลาที่คนหาหนู
นั่นไหนเดือน
หาที่ซุกหัวนอน
กุมภาบ่ วันที่หนึ่งกุมภา สามสองอ่ะ
คือชีวิตจริง
บรรยากาศโดยรอบๆ
ไม่ใช่ละครหรือหนัง
กุมภาสามสองน่ะ
เป็นเรื่องราว
บ้านหนองบัวเมืองเก่า
สามคนคนหาหนู
ตำบลในเมือง อำเภอเมือง
เป็นอาชีพ
จังหวัดชัยภูมิ
เลี้ยงตัว ไปวันๆ
สามสองนั่นน่ะ ออกรอแล้ว
ตื่นแต่เช้า
สองแต่น้ำ น้ำที่สองปี
ไปยังจุดหมาย
ซื้อลอตเตอรี่ เหรียญเบิดก็เป็นหน่อยๆบาท
ไม่มีใคร รู้จะเป็นอย่างไร ตื่นแต่เช้า
มันจะว่า
ไปยังจุดหมาย
ได้ขาเปลี่ยนขาหนึ่ง
ไม่มีใคร รู้จะได้น้องหนู ต้องตามดู ต้องตามดู
ต้นไม้ ออกได้ไหมน่ะออกไม่ได้ก็ลงทุ่งนาเลย
<laughs>
ของยังบ่เขายังมันรอดเนาะ
ชีวิตคนหาหนู จะไปไหนครับท่านผู้ชมไปอาบน้ำเนี่ย
ประตูเปิดนะ ที่ข้านัดเดี๋ยวของ
อยู่รอด
โอ้มีซ่า
รวมทั้งตัวผมด้วย มา
มามามา
รอดด้วยกัน
หล่นซ่า
อืม
ไปบ้าง
อืม ทำไมจะนั่งชิงช้าเหรอ
ขันมา
โอนหล่นซ่า
อืม
ไม่ขันก็ไม่เอามา
ลืมเอาหรอก ลืมพอเดียวถวยมาลืม โอ้
บริเวณที่อาบน้ำ น่าจะประมาณ สามสี่ร้อย เมตรครับผม
หนูแกะห้วย
เดิน ลอดรั้ว
แล้วว่าโอ้หนูกินหลาย
ผ่านเจ้าของนา
จะมุดลอดท่อมั้
ฮะ
มีตัวตราเล็กน้อย
หมดหมด แต่ว่าอัน อันไอ้ที่อยู่ในป่าเขาออกหมดมืออื่นแต่มันระบาดที่มาเกี่ยวมืออื่นนั่น
ทีมนี้อาบน้ำเวลา อย่างนี้เมื่อไหร่ มักจะมีเซอร์ไพรส์เสมอ
อืม สะพายอะไรหนู
หมูดิ ตามมานี่ ไม่ใช่มาดูคนอาบน้ำนะ
วิ่งมา
อืม
เนี่ยที่มันมี
ควักควัก ขี่จวนนู่นน่ะเจ้
มางวดก่อนมันก็วิ่งอยู่นี่แหละ
โอ้ยอยู่ห่าง ล่อๆมันตื้นลงคว้างมันรถอ่ะ โอ้นี่มันมีวันนี้คว้างง่ายอยู่จ้ะนี่มั้ย
หืม
อบ อบอบ นี่ทางนี้ที่ว่าทำมีทางเนี่ยห่างรัดไปรถอ่ะ มืออื่นน่ะไม่เกี่ยวขอ ทั้งหนูทั้งจวนเรียนวันอยู่ เอาลงทางนี้ไปเถอะ ลงไปเถอะ
เนี่ยสะพานคนน่ะ
อะไรเนี่ย
หืมลวดลวด
ลวดสลิง
ลวดสลิง
ลวดมีลิง โอ้ยของคุณแล้วจวนยันได้จวนไปถือก้อนมันขาดเลย ก็ไม่ขาดหรอกว่า ถ้าข้อจะลอยหันด้วย <laughs> ย่างบนสามสี่หอบเลยเนี่ย เห็นขี่เห็นไหม ขีด โอ้ยมันประท่านขาวออกหลอกเนาะฉีดสดๆเนาะประมาณที่หาเมื่อขี่ขี่ไหม ใส่ไปอีก
ไปรถ
โอ้ไม่ได้ขันมา
ไม่ไม่อาบยังไงมัน
เนี่ยพังนี่แล้ว
อาบตรงนี้ดิ
นี่แหละ
ตรงคลองนี้
สะพาน
เอา
อาบ
เห็นดาวเชียงเดียน
ให้ท่านอาบตามสบายก่อนครับผม
คนละด้าน
สะพานปูน โอ้ตักหลายขวด ส่วนแห้งขวด ส่วนตัวหัวละขาตามหัว ห้องคนแห้งไปแล้วเขาสวยจะคล้องเสียคล้องคล้องเนี่ยไป ไปไปสุด
คนหาหนู ชำระล้างร่างกาย
นี่ก็พุ่นละ ถามว่าแห้งพุ่นละแกสู้แห้งจริงๆพุ่นละแกเพิ่งนี่
อีกอาทิตย์อาทิตย์นึงอันมันจะออกเลยตัวมันมันเลยจ้ะ
ถูก
อาทิตย์นึงก็ทุ่มหมดแล้วอาทิตย์ว่า
ถูกจากบ่อตัวเองเนี่ย
โอ้ยไม่เขาท่าเลย เยี่ยมบอก ขึ้นลา
เก็บกุ้งใช่ไหม
ขึ้นน้ำลายขึ้นน้ำลายขึ้นลาย
พูดถึงเก็บกุ้งใช่ไหม
เก็บกุ้ง ไม่กดท่าเลยกินน้ำลายหน่อยห้อยห้อยอยู่เนี่ย ไม่ไหวเลย
กินมากกว่าผม
โอ้ยสองชิ้น มันกรอบเนาะ
ต้องไปชมเชยเจ้าของร้าน
โอ้ ทำไมทำไมถึงหอมจังจริง ทำยังไงก็หอมจังจริง ท่านนี่ไปวะเนี่ย
เฮ้ย ดี ท้องขาว
อืม
จะมีขี้จรอยู่มาใส่เผื่อจรไปด้วยล่ะ
ต้องขาวต้องขาวเลยที่กายน่ะ ต้องขาวต้องขาวจังขึ้นที่ถือตัวใหญ่ๆ ที่เราไป วันนั้น
ไม่ มันไม่เห็น มันไม่ค่อยเห็นรูหนูใหญ่นะ รูหนูขุยหนูใหญ่ มีเห็นขี้จรแหละ ปะปนอยู่
จอนขี่ปะขาวเลยขี่มันขี่ช่วงนี้เขียวอยู่นะประมาณ ที่หามือเดียวให้ไม่ขี่น่ะ ขี่มันทั้งมองห่างหนูทำเนี่ยน่ะ ขี่เต็มมันทั้งน่ะ บุรุษลีทั่วเนาะ โอ้ย ตอนนั้นยังเก็บ ห้างไว้อาลาดมันยังเก็บกี่ไร่เท้ จมไปนี่ยังอ่ะ
เออตั้งไว้นี่ค่อยเปิดเอา
อาบน้ำเสร็จ ตักน้ำไว้ใช้
เต้เต้มันเจียอย่างนี้ตัวนี้
โอเค
เจ้าของ สมพ่อเจ้าของบ่บ่เปิดเลยแม่อย่างนั้นเป็นครับ เจ้าของก็รอดแล้วเนาะ
ท่านคุณเดชก็ ล้วงมาเพื่อเอาน้ำ
โอ้ตอบมาได้
ไปใช้เอาไว้รอดได้ไหมลูกพี่
หลังปวด
<laughs> รวมทั้งตัวผมอีกเหมือนเดิม
ดีจังเลย
อืม เออ คนหาหนูก็มองหาหนูให้ มองรูหนูอีกมองแห้วอีกนะ
โอ้ก็ถือกากห้องกากแล้ว
<laughs>
จึงมาจังอะไร เส้นทาง เขา ตรงนี้แหละเขาก็มาเกี่ยวข้าวเขาจะข้ามมา
ตอนนี้เวลาทุ่มสิบสองนาที ยังไม่ยามครับผม ช่วงไปเวทพักผ่อน
อะไร
นั่น ตามกันอีกครับพี่น้อง ผมจับระยะทางมา
กี่กิโล
สองร้อยสิบเมตร
ไปกลับ
ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าไปกลับก็สี่ร้อยเมตร
วิ่งสี่ร้อยเมตร
ครับผม
มาท้องขาวก็ท้องขาว
ตาม ตอนยามค่ำครับพี่น้อง